สวัสดีครับลูกค้าครับวันนี้นะครับก็จะพามาชมสต็อกแบบแน่นๆ จัดเต็มๆแบบนี้เลยครับเริ่มต้นนะฮะด้วยสีเขียวแบบนี้นะครับมีความสวยงามทหารทหารเลยนะครับผมน้องดำดุของเรานะครับตามด้วยน้องขาวจั๊วเลยนะครับเห็นไหมฮะทั้งดำทั้งขาวนี่คือแบบสีสวยมาก
ต่อมานะครับเป็นน้อง
สีขาวบอกเลยว่าใครเห็นต้องหลงรักแน่ๆเลยนะครับก็ใช่ย่อยครับมาด้วยความดุดันสไตล์นี้แต่งขึ้นแต่งเท่อย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ชอบแต่งนะขาวกับดำนี่คือจัดได้ว่าสองสีนี้สวยจริงๆนะครับเห็นไหมฮะรอนะครับลูกค้าที่สั่งไว้แล้วรอได้เลยของเรานะครับมาแน่นๆเดี๋ยวอาทิตย์หน้าลงมาอีก28คันนะครับตอนนี้ที่เราน่าจะมีรถเยอะมากๆนะครับทุกคนใครนะครับที่เห็นแล้วอยากจะได้รถเร็วๆนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เราเชอรี่นะฮะสุขาภิบาล5นะครับอเงินสายไหมแถวนี้นะครับเข้ามาหากันได้เลยนะครับจอดรอลูกค้าเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพัดรุ่นเพรุ่นพีคนะครับลูกค้าเข้ามาสอบถามแล้วก็ขอจองคิวในการทดลองขับกันได้เลยนะครับทดลองขับเราก็จะมีครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
สีดำก็ สต็อก เรามีครบทุกรุ่น รถ
รุ่นขับ2หรือขับ4นะครับลูกค้ามาลองจับ feeling กันดูได้เลยนะครับผมภายในเป็นยังไงนั้นนะครับต้องเข้ามาดูนะครับสต๊อกแน่นๆแบบนี้นะฮะมีทุกสีให้เลือกนะฮะไม่ต้องไปที่อื่นแล้วนะครับที่สุขาภิบาล5ครบนะครับทุกสีเลยเลือกสรรเลือกดูนะครับจนสะใจก่อนแล้วค่อยจองก็ได้ว่ามาที่นี่ที่เดียวนะครับไม่ต้องไปไหนแล้วนะครับครบนะครับจบนะครับพัดเพพีคมีครบนะครับแล้วก็ทดลองขับกันได้แบบสบายๆตามใจเราได้เลยนะเรามีเซลล์นะฮะมีน้องๆคอยบริการลูกค้าเป็นจำนวน10ท่านเลยนะครับถ้าลูกค้าที่อยากจะได้ใครเป็นพิเศษก็สามารถบอกเรามาได้นะครับก็อย่าลืมครับโทรเข้ามาก่อนก็ได้ครับ
เอาเป็นครับ ครับผม และก็อย่า
0956147799 นะครับผู้การยุทธรอรับเลยนะครับสวัสดีครับ